สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ มาเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์กันเถอะ episode ที่สามนะครับ ใน episode นี้ ฮายก็จะมาสอนเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์ แบบ พื้นฐานนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ก็หวังว่าคนที่ได้ดู episode ที่หนึ่งกับ episode ที่สองแล้วมาต่อใน episode ที่สามนี้จะมีเครื่องดนตรีอยู่นะครับ ถ้ายังไงก็ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ขลุ่ย ลองเล่นด้วยนะครับ เอาล่ะก่อนที่เราจะมา มาเริ่มการเป่าขลุ่ยนะครับสำหรับต้องอธิบายสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานด้วย เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะเว้นที่ไว้ครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับขึ้นรูปให้ให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวฝึกไปด้วยกันนะครับ อันอันดับแรกเลยก็คือก่อนที่เราจะเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์เราควรจะต้องรู้จักกับ ทฤษฎีดนตรีสักนิดนึงก่อนนะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ในรูปที่เห็นนะครับ มันก็คือกุญแจ กุญแจซอนนะครับ ขลุ่ยรีคอร์เดอร์เนี่ยจะไม่เหมือนกับขลุ่ยของทางบ้านเราตรงที่ว่าเขาจะบันทึกโน้ตไว้ในบรรทัดห้าเส้นนะครับ จะมีเส้นทั้งหมดห้าเส้นที่เห็นในภาพ แล้วก็จะมีกุญแจหนึ่งอันนะครับ ที่ข้างหน้านั่นคือกุญแจซอนนะครับ กุญแจซอนใช้สำหรับเครื่องดนตรีเสียงสูง เวลาเส้นเนี่ยมีห้าเส้น เราจะนับจากข้างล่างนะครับ เป็นเส้นที่หนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปถึงเส้นที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับจากล่างขึ้นบน แล้วก็ช่องจะมีเส้นห้าเส้นเกิดช่องขึ้นมาสี่ช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับจากล่างขึ้นบนเหมือนกัน ในรูปจะมีสี่ช่องนะครับ ก็การบันทึกโน้ตสามารถเอาไปใส่ได้ทั้งทั้งโน้ตที่อยู่ใน ในช่อง ก็คือเรียกว่าแบบ in a space กับโน้ตที่ทับเส้นที่เรียกว่า on a line นะครับ ดูตัวอย่างรูปรูปต่อไปนะครับ รูปต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างสอง สอง สองแบบระหว่างโน้ตที่อยู่ในช่อง โน้ตที่อยู่ในช่องเนี่ย คือ เวลาที่เราเล่นดนตรีสากลนะครับ ก็คือเขาจะอ่านโน้ตเป็น เป็นระบบ letter name นะครับ ก็คือ จะมี C D E F G A B ก็คือแทนด้วยโด เร มี ฟา ซอล ลา ที นะครับ ตัว F ที่เราเห็นจากจากบรรทัดบนตัว F ที่เราเห็นนะครับ ก็หมายถึงตัวฟานะครับ ส่วนช่องที่สองเป็นตัว A ตัว A ที่เราเห็นก็หมายถึงตัวลา ช่องที่สามเป็นตัว C โน้ตในช่องนะครับ ตัว C ก็หมายถึงตัวโด แล้วก็ช่องที่สี่ที่เราเห็นของบรรทัดบนก็คือตัว E ตัว E ก็หมายถึงตัวมีนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดู โน้ตที่อยู่ในช่องเนี่ยสี่ตัว F A C E มันรวมกันแล้วเหมือนกับคำว่า face ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เขาจะจำ โน้ตในช่องหรือ space note เขาก็จะจำเป็นคำว่า face นะครับ face ก็คือ space note ต่อมาโน้ตที่ทับช่อง โน้ตที่ทับเส้น ทับเส้นก็คือจะเริ่มจากเส้นที่หนึ่งตัว E ตัว E เนี่ย ก็คือตัวมี เส้นที่สองก็คือตัว G ก็ ตัว G นะครับ แล้วก็เส้นที่สามก็คือตัว B นะครับ แล้วก็เส้นที่สี่ก็คือตัว D เส้นที่ห้าก็คือตัว F ตัว E ก็คือมีเส้นที่หนึ่ง ทับเส้นที่สองตัว G ก็คือ ซอน ทับเส้นที่สามตัว B ก็คือ T ทับเส้นที่สี่ตัว D ก็คือ เร และทับเส้นที่ห้าตัว F ก็คือ ฟา นะครับ ถ้าเราดูจากข้างบนกับข้างล่างเราจะเห็นว่ามี F อยู่ มี F ก็สองที่ใช่ไหมครับ เราจะ F ของบรรทัดบนมันเป็น F เสียงต่ำนะครับ ส่วน F ของบรรทัดล่างนะครับ ที่ทับทับเส้นที่ห้าเป็น F เสียงสูงนะครับ เขาจะใช้วิธีการจำเป็นคำเหมือนกันครับ อันนี้เขาจำว่า every good boy deserve แล้วก็ อันนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับ น่าจะเป็น น่าจะเป็น flush นะครับ แต่ว่าตอนที่ผมผมใช้วิธีจำเป็นคำของตัวเองอย่างเช่น every good boy does fly อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเราสามารถปรับเป็นคำที่เราเราจำง่ายๆก็ได้นะครับ บางคนก็จำเป็นอย่างอื่นนะครับ พวกนี้ไม่มีปัญหา เราเพียงแต่จำว่าโน้ตอะไรคืออยู่บรรทัดไหนนะครับ ต่อมารูปต่อไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทวนอีกทีหนึ่งนะครับ treble clef treble clef ก็คือกุญแจซอน ส่วนหลัง treble clef เราจะมีตัวเลขสองตัวคล้ายๆเศษส่วนเลย แต่ว่าตัวเลขพวกนี้มันมันมันคือมิเตอร์ของตัวตัวตัว time signature นะครับ ตัวตัวบอกการนับจังหวะนะครับ โดยสี่ข้างบนก็หมายความว่าจะมีสี่จังหวะในในในต่อหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่า เอ่อ staff ก็คือห้าเส้นสี่ช่องนะครับ แล้วก็อย่างนั้นอย่างอย่างนั้นเลย นะครับโน้ต ที่ทับเส้นกับโน้ตที่อยู่ในช่องนะครับ ก็ขอผ่านเรื่องนี้ไปอย่างรวดเร็วไปสู่เรื่องของความยาวของตัวโน้ตนะครับ จากในรูปที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ ตัวโน้ตที่ยาวที่สุดนะครับ ก็คือตัวกลม ตัวกลมเนี่ยมีอยู่ตัวเดียวก็จะเต็มหนึ่งห้องเลย ก็ตัวกลมมีค่าเท่ากับถ้าเราเทียบเป็น common นะครับ ตัวกลมมีค่าเท่ากับเต็มห้องก็คือมีค่าเท่ากับสี่จังหวะนะครับ ในหนึ่งห้องเราแบ่งซะเป็นสี่จังหวะก่อนนะครับ เพื่อความง่ายในการเรียน ต่อมาตัวขาวจะแบ่งออกจากตัวกลมนะครับ เป็นครึ่งหนึ่งของตัวกลม เพราะฉะนั้นตัวขาวจะเท่ากับตัวละครึ่งห้องนะครับ มีสองตัว หนึ่งตัวเท่ากับสองจังหวะนะครับตีเป็นเลขแบบนี้ก่อนแล้วก็ต่อมาตัวดำแบ่งออกจากครึ่งหนึ่งของตัวขาวนะครับตัวดำเท่ากับตัวละหนึ่งจังหวะนะครับอย่างที่เห็นในรูปนะครับ ในหนึ่งห้องเราแบ่งเป็นตัวขาวได้สองตัว จากตัวกลมหนึ่งตัวแบ่งเป็นตัวขาวได้สองตัวแล้วแบ่งเป็นตัวดำได้สี่ตัวหลังจากนั้นตัวที่อยู่ข้างล่างที่เพื่อนๆเห็นในรูปก็คือตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นเป็นครึ่งหนึ่งของตัวดำนะครับตัวดำเท่ากับตัวละหนึ่งจังหวะตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นเท่ากับตัวละครึ่งจังหวะก็จะเห็นว่ามันมีการหาร ครึ่งของกันและกันมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาเรียกชื่อของมันบ้างในภาษาไทยเราเรียกตัวกลมก็คือตัวกลมตัวขาวแล้วก็ตัวดำแล้วก็คาเบ็ดหนึ่งชั้นแต่ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกตัวกลมว่า whole note แล้วก็ตัวขาวว่า half note แล้วก็ตัวดำว่า quarter note แล้วก็ตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นว่า eighth note นะครับยังมีอีกระบบหนึ่งซึ่งถ้าเกิดได้ยินคนเรียกตัวกลม ว่า semi breve นั่นก็เป็นระบบ ภาษาภาษาอังกฤษลาตินนะครับก็คือจะใช้คำในภาษาละตินมาเรียกก็ก็ไม่แปลกนะครับตัวกลม semi breve ตัวขาว minim ตัวดำเรียกว่า crotchet ส่วนตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นเรียกว่า quaver นะครับ ก็มีหลายระบบนะครับแต่เราจะใช้ภาษาไทยในการสอนแค่บอกเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ให้เป็นความรู้นะครับ โอเคทีนี้ การผสมกันของตัวโน้ตนะครับสมมุติว่ามีตัวคาเบ็ดหนึ่งตัวมาบวกกับตัวคาเบ็ดหนึ่งตัวมันจะเท่ากับ ครึ่งบวกครึ่งใช่ไหมครับครึ่งหนึ่งกับครึ่งหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งจังหวะนะครับ ตัวคาเบ็ดหนึ่งกะเพราะฉะนั้นการ การบวกกันการนับจังหวะเนี่ยมันคือเกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับเรื่องของจังหวะ เอาล่ะเรื่องระดับเสียงไปแล้วเรื่องจังหวะไปแล้วทีนี้เรามาเริ่ม lesson แรกกันสำหรับวันนี้เลยดีกว่านะครับ lesson แรกเนี้ย จะเป็นเพลงชื่อว่า Hot Cross Bun นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นในในหน้าจอตอนนี้นะครับ Hot Cross Bun เป็นเพลงง่ายๆตอนนี้ทุกคนเห็นเป็นกุญแจซอนแล้วใช่ไหมครับกุญแจซอนตามด้วย เครื่องหมาย sharp แต่ไม่ต้องกังวลกับเครื่องหมาย sharp เพราะเราไม่ได้เล่นตัวนั้นนะครับแล้วก็เป็นสี่ สี่นะครับ แล้วก็มีโน้ตตัวขาวโน้ตตัวขาวเนี่ยครับก็ เขียนว่า Hot Cross bun แล้วก็มีตัวหยุดใช่ไหมครับ Hot Cross bun แล้วก็ตัวหยุด แล้วก็ one a penny two a penny hot cross bun แล้วก็ตัวหยุดใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูกล่องข้างล่างกันก่อนนะครับกล่องข้างล่างของกล่องข้างล่างของของตรงโน้ตนะครับเขาจะมีบอกไว้ว่า a half note เท่ากับสองจังหวะนะครับแล้วก็มี quarter note เท่ากับหนึ่งจังหวะนะครับแล้วก็มี four four เท่ากับในแต่ละห้อง มีสี่จังหวะนะครับโดยหนึ่งจังหวะเนี่ยเท่ากับตัวโน้ตตัว ตัวโน้ตตัวดำนะครับ ส่วน ขีดขีดที่เราเห็นในในรูปก็คือ crotchet เออไม่ใช่เป็น half rest นะครับก็คือตัวหยุดตัวตัวหยุดตัวขาวนั่นเองแปลว่าให้เราเงียบเสียงสองจังหวะนะครับ สิ่งที่อ่ะตอนนี้ทุกคน ถ้าเกิดใครยังไม่ได้หยิบขลุ่ยขึ้นมานะครับก็ pause วิดีโอไปก่อนแล้วก็หยิบขลุ่ยขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าได้ขลุ่ยมาแล้วก็มาดูวิธีการกดนิ้วนะครับ สำหรับสำหรับตัววิธีการถือขลุ่ย recorder นะครับก็ให้ ใช้นิ้ว มือข้างซ้ายนะครับวางจับด้านบนของขลุ่ยนะครับ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ นิ้วโป้งแปะรูด้านหลังนะครับ แล้วก็นิ้วชี้จับไว้ที่ อันแรกนะครับ อขอเรียกแบบนี้ดีกว่าเพื่อความเป็นสากลมากขึ้นนะครับนิ้วโป้งเนี่ยคือนิ้วศูนย์นะครับนิ้วโป้งมือข้างซ้ายคือเลขศูนย์สำหรับตรงนี้ศูนย์นิ้วชี้หนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป่าตัวนี้ออกมาเพื่อนๆจะได้ โน้ตที่อยู่ทางด้านริมสุดตรงนู้นนะครับคือตัว B นั่นเองเดี๋ยวลองเป่าตัว B กันนะครับ การเป่าขลุ่ย recorder ให้ได้เสียงที่ดีนะครับเราก็ ให้นั่งหลังตรงๆนะครับแล้วก็เป่าออกมาให้ลมของของเราเนี่ยมีความเรียบนะครับ ปิดสองรูหลังนะครับตัวนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เป่าออกมาจะได้เสียง B เพิ่มนิ้วที่สองเข้าไป ได้ตัว A ดูรูปตรงกลางนะครับรูปตรงรูปช่องสี่เหลี่ยมตรงกลางด้านล่าง อ่าเมื่อกี้ B ใช่ไหมครับเอากลับไปเล่น B สองรอบ อ่า A อันสุดท้าย G ครับ อันสุดท้ายก็คือ G นะครับทีนี้เราพอเราได้แล้วอาลองไล่เสียงขึ้นนะครับตัวละสองจังหวะนะครับซา ไล่จาก G ขึ้นไป B นะครับสองจังตัวละสองจังหวะตัวละหนึ่งครั้งสามสี่ อ่ะลองไล่กลับมานะครับนับสาม สี่แล้วก็เป่าตัวละสองจังหวะนะครับจาก B สาม สี่ อ่ะถ้าเกิดได้ได้เสียงแบบนี้ก็คือเราพร้อมที่จะเล่นเพลง Hot Cross Bun แล้วนะครับทีนี้ลองมาฟังเพลง Hot Cross Bun กันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เพลง Hot Cross Bun ก็เป็นเหมือนเพลงที่ใช้เรียนเพลงแรกของ Recorder นะครับหลายๆหลักสูตร อ่าจบแล้วนะครับแต่ว่าจะเห็นว่ามันไม่ยากนะครับก็ มีโน้ตอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวขาวก็เป่าค่อนข้างจะช้าทีนี้เดี๋ยวเราลองมานับจังหวะก่อนนะครับตัว ตัวแรกคือตัว B ใช่ไหมครับ B ก็คือจับแบบนี้ จับแบบนี้ก่อนนะครับนิ้วโป้งอยู่ด้านหลังกับนิ้วหนึ่งนะครับนิ้วศูนย์กับนิ้วหนึ่งเท่านั้นก็ได้ตัว B นะครับ อ่ะทีนี้ตัว B B B แล้วก็ A แล้วก็ G แล้วก็หยุดหยุด B A G หยุดหยุด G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  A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  B A G หยุดหยุดแล้วก็จบแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเป่ากัน มาลองฝึกเป่ากันก่อนนะครับ ผมจะนับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เราก็เล่นกันนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะจับสองมือนะครับให้เอานิ้วโป้งด้านล่างนะครับไปไปแตะไว้ด้านหลังนะครับแตะไว้ด้านหลังพยายามพยายามให้เวลาที่เราจับขลุ่ยนะครับให้ให้มือของเรามันมีรูตรงนี้กับรูตรงนี้นะครับให้ให้พยายามจับให้รีแลกซ์แล้วก็ให้ปลายนิ้วให้ปลายนิ้วส่วนที่แบนนะครับไปไปไปวางไว้ด้านหลังของเครื่องนะครับแต่ว่ายังไม่ต้องกดด้านล่างนะครับมองจากด้านมองจากมุมด้านข้างเป็นอย่างนี้มองจาก ด้านล่างเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าแต่ไม่ต้องกดข้างล่างจับไว้อย่างนี้ อ่าตัวโน้ตแรกคือตัวตัว B นะครับ ทวนความจำนะครับตัว B ใช้สองนิ้วนี้อ่า B ตัว A แล้วก็ตัว G เวลาออกเวลาเวลาเป่านะครับให้ให้คิดซะว่ามันเราเป่าเป็นดู ลากลมยาวๆดู ดู ดูแบบนี้นะครับแล้วก็ทำตามจังหวะที่เราเห็นใน Sheet Music นะครับ เล่นหลังจากสี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจ หายใจ อ่ะจบแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง เป่าไปพร้อมกับเสียงดนตรีนะครับ เป่าไปพร้อมกับเสียงเสียงดนตรี ของ Hot Cross Bun นะครับ ทำพร้อมๆกันก่อนนะครับรอบนี้ เต็มตัว จบแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปจะให้ ให้เล่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะนับจังหวะหนึ่ง สอง สาม สี่ให้แล้วก็ตามดนตรีเป่าไปตามดนตรีนะครับ หนึ่ง สาม สี่ที ลาซอน ซอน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 ลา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 ที ลา ซอน เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวลองมาเล่น เล่นดูเอ็ตกันนะครับแต่ว่าผมจะใช้ขลุ่ยที่เสียงต่ำ ลงไปนะครับแล้วเรามาเป่าพร้อมๆกันนะครับ จากโน้ตที่เห็นบนหน้าจอนะครับ สาม สี่ ก็สำหรับ episode นี้ก็อยากให้ลองฝึกเป่าลมของสามโน้ตนี้ก่อนนะครับก็คือ B A แล้วก็ G นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าเกิดชอบยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ